ก่อนครับ
เนี่ย
อ่าครับ
อะไรเนี่ย
คนละหนึ่งบาร์เลยอ่า
คนละหนึ่งใบนะครับ
เปิดดู
อ่ะเชิญครับ
ผมต่อนะฮะ จริงจริงจริงนะครับ
อ่านเลย
ครับผม หมายเลขที่ออกนะครับ
เอาข้างหลังนะสี่ตัวท้าย
ลงท้ายด้วยคำว่าด้วยหมายเลขนะครับ4730ครับ
4730
4730นะครับนี่คือท่านที่หนึ่งก็เตรียมตัวรอรับเสื้อนะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อประสานงานไปนะครับว่าเป็นใครนะครับ
ครับ
หมายเลขที่สองนะครับก็ลงท้ายโอ้โหคนนี้ดีจังนะครับลงท้ายด้วย7489ครับ
โอ้เลขสวย
7489นะครับ
ครับแล้วก็
อีกเบอร์นึงเป็นไงครับมันเกิด
ครับ ลงท้ายด้วย 1390นะครับแล้วเดี๋ยว
ครับ ก็ เราจะประสานไปนะฮะจะติดต่อครับ
พรุ่งนี้ วันสองวันเนี้ยจะประสานไปแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มจัดส่ง
ครับผมฮะ ได้ครับได้
นะครับก็
เสื้อผ้าลายนี้ก็สวยงามนะครับมีโลโก้นะครับผมเคยใส่อยู่ประจำวันนี้ตั้งใจจะใส่มานะเนี่ย
สวยงามครับ ครับ <laughs> ดีต้องใส่มาโชว์ให้เขาหน่อยให้เขาน้ำลายไหลเล่นก่อน
ได้ครับได้ครับ พรุ่งนี้จะใส่มา
ครับผมครับ
คุยไปคุยมาเนี่ยอะไรอะไรก็ ผมว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะมันต้องยอมรับว่าเราเนี่ยนะฮะไปเล่นการเมืองตามพรรคประชาธิปัตย์มากไปนะฮะปล่อยให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะมาเดินทำนู่นทำนี่ทั้งที่ความจริงเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันเป็นอยู่ในช่วงที่เรียกว่า
ขาลง
แย่มากๆแล้วนะฮะเพราะถ้าหากว่ามันเก่งจริงเนี่ยมันต้องชนะเราบ้างสิ
ครับ
ใช่
ครับ
<laughs> จนป่านนี้ยังไม่ชนะเราสักครั้งหนึ่งนะครับไม่ผมกำลังพูดถึงพรรคที่เป็นฝ่ายประชาชนเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่เคยชนะเราเลยนะครับครับอาจารย์มองยังไงประชาธิปัตย์แนวนี้เที่ยวนี้
ผมบอกว่า
ครับผม
พรรค คือสิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยเราก็
ครับ
คุณเกิดยังจำได้ไหม ทฤษฎีตรงกันข้าม
ครับ
สิ่งไหนถ้าเราว่าดีเขาว่าชั่ว
ครับ
ใช่ใช่
นโยบายจำนำข้าวเราว่าดี
อืม
เขาว่าชั่ว
ประชาปัตย์กับพวกพ่อค้าข้าวบอกว่าชั่ว
อืม
ครับ
อันนี้แน่นอนแหละครับทุกเรื่อง
ครับอืมอืม
แล้วพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ตั้งพรรคมาจนถึงวันนี้นะครับ
อืม
เขาถือไว้สองอย่าง หนึ่ง
ครับ
เขาต้องเป็นคนดีเขาต้องเป็นฝ่ายดีและ
อืม
คู่ต่อสู้เขาต้องเป็นชั่ว
ครับ คือตั้งพยายามจะเป็นเทพตลอด
สอง เขาจะต้องเป็นฝ่ายถูกไอ้นนต้องเป็นฝ่ายผิดเสมอ
ครับครับ
เขาดำเนินเรื่องนี้มาตั้งแต่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์
ใช่
เขาทำให้กลายเป็นคนชั่วกลายเป็นคนผิด
ใช่ ครับ
ครับ
กลายเป็นคอมมิวนิสต์
อืมอืม
กลายเป็นคนไม่อะไรต่ออะไรเยอะแยะ
ครับ
มาถึงนายกทักษิณจากคนที่ทำงานเพื่อประเทศชาติก็ต้องกลายเป็นคนผิด
พี่น้องประชาชน อืม
กลายเป็นคนชั่วกลายเป็นนักโทษ
อืมอืม ครับ
อ่า
เห็นไหมครับ มาถึงยุคนายสมัครก็เหมือนกันก็พยายามทำให้กลายเป็นคนผิดเพราะทำกับข้าว
ครับ อืมอืม อืม
กลายเป็นคนชั่วเพราะว่า ทรยศจากสีน้ำมึน
อืม
อืม
เพราะทุกอย่างเขาต้องทำอย่างนี้ตลอด
ครับ
และเขาทำสำเร็จนะครับ
อืม
ทำไมเราจับกลไกเขาไม่ได้เหรอเขาทำไมทำอย่างนั้นได้
ครับ
ทั้งๆที่เขาพ่ายแพ้ทางการเลือกตั้งเกือบทุกครั้ง
ฮะฮะ
ครับ
แต่ในที่สุดเขาทำได้สำเร็จทุกครั้งเพราะเขาร่วมมือกับพวกอำมาตย์
ถูกต้องครับอาจารย์
ร่วมมือกับข้าราชการบางส่วน
ครับ
ที่แทบจะส่วนใหญ่ละ
อืมอืมอืม
จะทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาชนต้องกลายเป็นฝ่ายชั่วเป็นฝ่ายผิด
อืมอืม
เขาทำได้ตลอดเวลา
ครับ
แต่เนื่องจาก
อืม
สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปแล้วครับประชาธิปัตย์
ครับ
ในยุคก่อนตอนนี้อภิสิทธิ์ออกมาพูดนะครับวันนี้
ครับ
ครับ
เมื่อตอนเย็นเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอฮะ
ผมฟังก็หมั่นไส้ในพูดช่องสาม
ครับ
บอกว่าพรรคการเมืองของเขาไม่ใช่พรรคที่ตั้งขึ้นมาเป็นพรรคเฉพาะกิจ
ครับ
นั้นก็ด่ากระแทกไปถึงพรรคของความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตพรรคดอกเห็ดเกิดขึ้นเฉพาะหน้าฝนนะ
อืม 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 ครับ
มันไปกระแทกเขาแต่ว่ามันไม่ได้พูดถึงรายละเอียดถึงอย่างนั้นนะ
ครับ
ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ
อ่า
ไม่ใช่พรรคขึ้นตั้งขึ้นเพื่อชนะการเลือกตั้งนั้นก็ตีพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ขึ้นเป็นพรรคต่อสู้ทางการเมือง โกหกชัดๆเป็นพรรคที่เป็นเผด็จการแฝง
ครับ ครับ
เป็นประชาธิปไตยเทียมตั้งแต่เริ่มต้นเป็นพรรคที่จะตั้งขึ้นเพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตยประชาชนรู้หมดแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
ครับ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยประชาชนเนี่ยยังถูกครอบงำโดยวัฒนธรรมของอำมาตย์
ครับ
วัฒนธรรมแห่งความแตกต่างอะถ้าประชาปัตย์พูดความดีอันต่างจริงคือความชั่วแต่ประชาชนก็คิดว่าดีดีดีตามไป
ครับ ครับเออเออ
เนี่ยเลยมีพวกนี้เลยสำเร็จในการใช้วิชามารในการใช้สิ่งผิดๆซึ่งสำเร็จมาจนถึงวันนี้และสังคมไทยทุกวันนี้ก็ตามไป
อืมอืม อืม
แต่เนื่องจากประชาชนพี่น้องภาคเหนือภาคอีสานพี่น้อง
ครับ
ตาสว่างแล้ว
ครับ
ไม่ใช่วันนี้ก็โกรธหัวควัดหัวเหวี่ยงแล้วก็ตั้งสติสิครับ เราเป็นนักประชาธิปไตยแล้วตาสว่างแล้ว
ครับ
อย่าไปตกอยู่ใต้อิทธิพลวัฒนธรรมของไอ้ประชาธิปัตย์
ครับ
เพราะสิ่งที่มันพูดว่าดีคือสิ่งที่ชั่วสำหรับเราเสมอ
ครับ
สิ่งที่เขาพูดว่าถูกสำหรับเขาคือผิดสำหรับเราเสมอ และจริงๆอย่างนี้จริงๆครับ ต้องให้ยึดไว้ และผมจะพูดต่อไปว่า สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำอยู่ตลอดถึงเวลานี้ เราพี่น้องประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยแล้วนะครับเข้าใจประชาธิปไตยแล้ว อย่าไปหลงทาง อย่าไปคิดว่าเอ้ย กูไม่เลือกแล้วพรรคเพื่อไทยอย่านะอย่าไปคิดถึงขั้นนั้น
ไม่ได้ครับ
ต้องดูไปก่อน
ครับ
เราต้องกำจัดพรรคที่เป็นเผด็จการที่สุด ให้ออกไปจากระบบการเมืองไทย
ครับ
คือพรรคประชาธิปัตย์
อืม
เราต้องทำสงครามกับพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกับทำสงครามกับยาเสพติด
อืมอืม
ร้ายกว่ายาเสพติดนะครับ พี่น้องประชาชนที่เป็นสาวกเลื่อมใสพรรคประชาธิปัตย์เราถือว่าเป็นผู้ป่วย
ครับ
ใช่ไหม
อืมอืม
ประชาธิปัตย์เราถือว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดนะ
ครับ
คือให้ความคิดที่เป็นพิษประชาธิปไตยเทียมแก่ประชาชน
ครับ ครับอืม
ประชาธิปไตยที่แฝงเคลือบด้วยมีเผด็จการอยู่ข้างในให้กับประชาชน
ครับ
แล้วให้ค้ายาเสพติดอย่างถูกกฎหมายนะยาเสพติดทางความคิดเนี่ยเพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตย
อืมอืมอืม
อย่างถูกกฎหมาย
ไอ้พวกล้างสมอง
เราต้องกำจัด
ครับเห็นด้วยครับ
เข้าใจไหมครับ
เห็นด้วย
แต่พวกที่ว่าสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ต้องเอาไปบำบัดทางการเมือง
ครับ
เพราะเราถือเป็นผู้ป่วยทางการเมือง
อืม
ใช่ไหม
โอ้
มันไปเชื่ออยู่ได้ยังไงว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคประชาธิปไตย
ครับ
แต่พี่น้องเราที่ภาคเหนือภาคอีสานผู้เป็นเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยนี่เขารู้หมดแล้ว
ครับ
ครับ
ว่าประชาธิปัตย์มันมีแต่ให้ยาเสพติดทางความคิด เป็นพิษเป็นภัยต่อระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แล้วอยู่เรามาโกรธ <coughs> แล้วโกรธแล้วเราจะวิ่งไปหาไอ้พวกขายยาเสพติดทางความคิดนะครับ
ครับไม่เห็นด้วยครับ <laughs> ไม่ได้
เราต้องปรับปรุงพรรคเพื่อไทย
ครับอืม
ครับ
เราต้องกดดันพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละให้ปรับปรุงให้ดีขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่า ไอ้ปรับปรุงเราให้ปรับปรุงในฐานะแนวร่วมนะครับไม่ใช่เราจะเข้าไปร่วมอะไรกับเขา
ครับ อืมอืม
อืม
แต่กระบวนการประชาชนเดินหน้าแน่
อืม
ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจเลยครับ
ครับ
ใกล้สถานการณ์มาถึงเนี่ย
อืม
ผมสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามาถึงในระยะไม่นานเนี่ย
ครับ
กล้าประกาศ ตายได้เลยเพื่อประชาธิปไตยจริงๆคราวนี้
อืมอืม
ครับ
เพราะมาถึงขั้นนั้นเรารู้แล้วว่าฝ่ายตายไม่ใช่เรา และไม่ใช่พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยฝ่ายตายคือฝ่ายอำมาตย์
ครับ
เพราะเรารู้อยู่แล้วเวลาเนี้ย
เห็นด้วยเลยครับ
ครับ
ก็ <coughs> ทั้งหมดทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยที่เราจะต้องปรับปรุงเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะปรับปรุงพรรคเพื่อไทยนะครับให้มีสภาพของการที่ว่าเป็นพรรคนะฮะที่ยึดแนวทางประชาชนให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าประชาชนเนี่ยเลือกพรรคเพื่อไทยด้วยความหวังที่ตั้งเอาไว้นะฮะ
ครับ
อย่างสูงมากๆเลยอย่างพี่น้องอีสานพี่น้องชาวเหนือเนี่ยนะครับ
ทั่วประเทศ
เน้นกันนะฮะเลือกกันมากๆเลยเพราะจริงๆอาจารย์ว่าก็ ส่วนมากก็จะตาสว่างรู้แล้วว่าไอ้พวกยาเสพติดนั่นมันคืออะไร
ครับ
ก็อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะครับช่วยกันคิดช่วยกันทำว่าโอเคนะครับคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นนักเลือกตั้งนะครับเป็นนักการเมืองธรรมดา
ครับ
ประชาชนเนี่ยต้องผลักดันเขาเนี่ยให้เป็นนักประชาธิปไตยมากขึ้นอันนี้พูดกันตรงๆนะครับแล้วก็ต้องนุ่นเน้นเข้าหาคนเสื้อแดงให้มากขึ้นในฐานะนักประชาธิปไตยครับ
นี่พี่
ครับ
คือถ้าคุณจะมาเป็นตัวแทนนะ
ครับ ครับ
ตัวแทนของประชาชน ทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
แล้วประชาชนต้องมานั่งผลักคุณอีกคุณเป็นตัวแทนไม่ได้อย่าเป็น
อืม
อยู่บ้านแล้วก็นั่งเฉยๆให้คนที่เขาทำได้ขึ้นมาอยู่ตรงนู้น
ครับ
ประชาชนทั้งประเทศเขาเลือกคุณขึ้นมาเขาต่อสู้เนี่ยนะ เขาตายเขากินถนนกินไม่ใช่กินถนนกินข้าวบนถนน
ครับ
นอนบนถนนมาเนี่ย ช่วงเวลาต้องกี่ปี
ครับ
แล้วพี่น้องเราตายบาดเจ็บไปต้องเท่าไหร่ทุกวันนี้ป่วยกันอีกเยอะแยะ
ครับ
พวกคุณได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะ นโยบายดี แต่สรรหาไดโนเสาร์มาดำเนินนโยบาย
ครับ
ใช่ไหม นโยบายของเราเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์มันยังกลัวขี้เยี่ยวหดเลยแม้กระทั่งอลงกรณ์พลบทนี่ยังออกมาว่าต้องใช้นโยบายแบบพรรคเพื่อไทย แต่ในวันนี้พรรคเพื่อไทยจะกลับไปใช้นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าอะไรผมถามคณะบริหารจุดอะไรนะคณะยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยหน่อยซิ
อืมอืม
ว่าพวกคุณเนี่ยกินข้าวอยู่ดีๆแล้วกำลังจะไปกินหญ้าเหรอ ผมพูดถูกไหมครับท่านอาจารย์
ครับอาจารย์ครับ
ถูก
ไอ้พวกนี้
ผมฮะ
ผมถูก
มันต้องคิดต้องทำและประชาชนเนี่ยนะเขาไม่โง่
เออเออ ครับ
ประชาชนเนี่ยเขาต่อสู้มาเนี่ยนะ
ฮะ
เขาไม่ไปหลงกลพรรคประชาธิปัตย์หรอก
ครับ
แต่ทุกวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยพวกที่กำลังบริหารอยู่เนี่ยกำลังหลงกลพรรคประชาธิปัตย์
ลงคน
กำลังเดินตามพรรคประชาธิปัตย์กำลังไล่งับเศษเนื้อที่พรรคประชาธิปัตย์ มันหย่อนแล้ววิ่งแล้วก็ไล่งับกันใหญ่เลย
ครับครับ
ผมงง แล้วผมก็จริงๆนะ
ครับ
เจ็บใจแทนพี่น้องประชาชนที่ร่วมต่อสู้กับพวกผมมาชีวิตพวกผมมีค่าเหมือนกันนะผมก็มีลูกมีเมียมีครอบครัวที่ต้องดูแลแต่ก็เอามาต่อสู้เพื่อ
ครับ ครับครับ อืมอืมอืม
ประชาธิปไตยฉะนั้นอย่าทำให้พวกเราผิดหวัง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่
ต้องปรับปรุงแหละ
ก็ผิดหวังมา 3-4 ครั้งแล้ว
3-4 ครั้งผิดหวังมาตลอด
แต่ว่าเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าผิดหวังนะ
ครับ อืม
เราแก้ยังแก้ไขได้นะ ยังแก้ไขได้เรื่องราคาข้าวเนี่ย
แต่ครั้งนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ชาวไร่ชาวนาเขาฝากความหวังไว้และเป็นนโยบายที่เขา ถือว่าสำเร็จนะถือว่ายกระดับยกฐานะของชาวนาขึ้นมาแล้วถ้าคุณทำให้ชาวนาเสียใจคุณจะต้องเสียใจมากกว่าชาวนา
ครับใช่ ใช่ครับผมกังวลเรื่องนี้นะ
กังวล
คือเป็นห่วงนะฮะรัฐบาลคงจะต้องหันมามองอะไรสักอย่าง
มันคือกลัวนะ
ครับ
มันพี่น้องบอกมาว่าขี้กลาดคุณด้ายแดงอะไรเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
แต่นี่เรื่องจริงครับ ถ้า ฟังผมพูดนะแล้ว
ครับ
ตั้งใจฟังตรงนี้เถอะพรรคเพื่อไทยรัฐบาลนะ คุณอย่ากลัวเลยประชาธิปัตย์ไม่มีอะไร
ฮะ
เหมือนกับคนป่วยหนักนอนอยู่ในห้อง ICU และเปิดแอร์เย็นฉ่ำ
ครับ อืมอืม
หมายความว่ามีทั้ง
ปรับระดับความเย็นไว้แล้ว
ไอออกซิเจน
สายระยงระ
ฮ
อะไรยงระ
ยางให้น้ำ
ะ
ยาง
เกลือ
เครื่องควบคุมหัวใจอะไรอย่าง
อาหาร
แล้วคุณเดินผ่านไปเนี่ยเห็นอะไรว่าบ้าใหม่ๆมากลัวแล้วว่านั้นไอ
เงี้ย ครับ อย่าไปกลัวฮะ
จะขึ้นมาลุกขึ้นมา
ครับ
ครับ
มันเนี่ยสภาพพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วคุณไปกลัวถึงขนาดนั้นเนี่ยกลัวจริงๆกลัวอะไรถ้ากลัวมาถามผมเนี่ย
อืม
ถ้าผมจะบอกว่าจุดอ่อนตรงไหนบ้าง
ครับ ครับ
จับตรงไหนแล้วอยู่
อืม
แม่ ผมสามารถวิเคราะห์ได้หมดว่าพวกนี้มันเดินยังไงไปยังไงวิเคราะห์ไปล่วงหน้าว่ามันจะคิดยังไงตอนนี้ตีปีกเรื่อง ชักกระตุกที่ดอน